เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมเด็กชายกฤตยศยันสุข มาจากโรงเรียนวังชิ้นวิทยา วันนี้จะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง สุวรรณสามชาดก เชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ ในอดีตกาลณกรุงพาราณสี มีนายพรานที่เป็นสหายกันอยู่สองคน ซึ่งทั้งสองคนตั้งใจไว้ว่า หากฝ่ายหนึ่งมีลูกชาย อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาว ก็จะให้แต่งงานกัน จนเวลาได้ล่วงเลยมานาน นายพรานคนที่หนึ่งมีลูกชาย ชื่อว่าทุกกุลกุมาร นายพรานคนที่สองมีลูกสาว ชื่อว่าปาริตา เมื่อทั้งสองโตขึ้น พ่อแม่ก็ได้จัดพิธีวิวาห์ให้กับทั้งสองจนได้ ถึงแม้ทั้งสองจะได้ครองเรือนหลังเดียวกัน แต่ก็ไม่เคยที่จะได้ร่วมประเวณีกันเลย ถึงแม้จะเกิดในสกุลนายพราน ก็ไม่คิดที่จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือค้าขายเนื้อสัตว์เลย ทางฝ่ายพ่อจึงเรียกทั้งสองมาคุย ลูกๆทั้งสองเกิดในสกุลนายพราน แต่ไม่คิดที่จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ดังนั้นเจ้าจะทำกิจอันใด หากท่านพ่อกับท่านแม่อนุญาต เราทั้งสองจะขอบวช ทั้งสองก็ได้เดินทางไปในป่าใหญ่ อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา และก็ได้บวชเป็นดาบสศึกษาธรรมเรื่อยมา วันหนึ่ง พระอินทร์ทรงเล็งเห็นภยันอันตรายในภายภาคหน้าของดาบสทั้งสอง จึงเนรมิตกายให้ดาบสทั้งสองเห็น ดาบสทั้งสอง ในภายภาคหน้าของพวกเจ้านั้น จะมีภัยทำให้ตาบอด ดังนั้นเจ้าจะต้องมีบุตร เพื่อเอาไว้ดูแลในยามแก่ชรา โธ่พระองค์ ข้าพุทธเจ้ากับปริตาดาบสนีนั้น ถึงจะได้ครองเรือนกันมานาน แต่ก็ไม่เคยที่จะได้ร่วมประเวณีกันเลย หากจะให้ทำกิจเช่นนั้น คงเป็นไปไม่ได้ หยุดก่อน เรามีวิธี เพียงเจ้านำมือของเจ้าไปลูบที่หน้าท้องของปาริตาดาบสนี ในยามที่นางมีฤดู เพียงเท่านี้นางก็จะตั้งครรภ์ สิบเดือนต่อมา ปาริตาดาบสนีก็ได้คลอดลูก มีผิวพรรณงดงามดุจดั่งทองคำ ให้ชื่อว่าสุวรรณสาม สิบหกปีผ่านไป เมื่อสุวรรณสามนั้นเติบใหญ่ ก็ได้มีจิตใจเมตตาอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสัตว์ทั้งหลายในป่าใหญ่ วันหนึ่ง ดาบสทั้งสองก็ได้เดินทางเข้าไปในป่า เพื่อหาผลไม้รากไม้กลับไปยังอาสม แต่ดันเกิดฝนตกหนักทำให้ดาบสทั้งสองต้องไปหลบอยู่ใต้โคนต้นไม้ และก็ได้เหยียบอยู่บนจอมปลวก ซึ่งในจอมปลวกมีอสรพิษร้ายอาศัยอยู่ ด้วยความโกรธเคือง อสรพิษร้ายจึงพุ่งออกมา และพ่นใส่ตาของดาบสทั้งสอง โอ้ย โอ้ย ตาของข้าเป็นอะไรกัน ทำไมถึงปวดแสบปวดร้อนขนาดนี้ โอ้ย ทางฝ่ายสุวรรณสามเห็นพ่อแม่ไม่กลับมาสักที จึงเดินเข้าไปตามหาในป่า ท่านพ่อครับ ท่านแม่ครับ ท่านอยู่ไหนกัน ท่านพ่อ ท่านแม่ สุวรรณสามใช่ไหมลูก พ่อกับแม่อยู่ทางนี้ เจ้ามาทางนี้ ทำไมท่านพ่อกับท่านแม่ถึงเป็นเช่นนี้ แล้วต่อไป สุวรรณสามจะอยู่อย่างไร ฮ่า ฮ่า สุวรรณสาม ทำไมเจ้าถึงหัวเราะเล่า ที่สุวรรณสามหัวเราะ ก็เพราะสุวรรณสามดีใจ ที่จะได้ปรนนิบัติตอบแทนพระคุณท่านพ่อกับท่านแม่ นับแต่นี้ต่อไป สุวรรณสามจะเป็นคนเลี้ยงดูท่านพ่อกับท่านแม่เอง สุวรรณสามลูกรัก แต่ก่อนพ่อกับแม่สองคนสี่ตาเลี้ยงดูเจ้ายังไหว แต่ตอนนี้เจ้าคนเดียวจะมาเลี้ยงดูพ่อแม่จนตาบอดทั้งสองได้อย่างไร ท่านพ่อ ท่านแม่ ไม่ว่าท่านพ่อท่านแม่จะง่อยเปี้ย เสียขา ตาบอดสักเพียงใด สุวรรณสามก็จะดูแล สุวรรณสามก็ได้จูงมือของดาบสทั้งสองกลับไปยังอาสม ท่านพ่อ ท่านแม่ สุวรรณสามจะไปตักน้ำทางฝั่งโน้น ประเดี๋ยวจะกลับมานะจ๊ะ และทางฝ่ายพระเจ้ากบิลยักษ์ กษัตริย์แห่งกรุงพาราณสี ได้เล็งเห็นสุวรรณสามที่มากับฝูงสัตว์มากมายในป่า เอ๊ะ นั่นใครหนอ หากเราเข้าไปทักถาม และถ้าหากเป็นเทวดา ก็จะลอยสู่เหนือฟ้า แต่ถ้าหากเป็นนาค ก็จะดำลงน้ำไป ยิงธนูไปก่อนดีกว่า แล้วจึงค่อยเจรจา โอ๊ย โอ๊ย ใครกัน ใครยิงเรา และถ้าหากเป็นเสือ ก็จะถูกฆ่าเอาหนัง หากเป็นช้าง ก็จะถูกฆ่าเอางา ท่านยิงข้าด้วยเหตุอันใดกัน ท่านจงออกมาเถิด ข้าคือกษัตริย์แห่งกรุงพาราณสี ท่านเป็นใครกัน ข้าคือสุวรรณสาม เป็นบุตรของดาบสที่ตาบอดทั้งสอง ตอนนี้ข้าได้มาตักน้ำให้ท่านทั้งสอง อาหารยังพอมี แต่ถ้าหากขาดน้ำ ท่านทั้งสองคงตายในเร็ววัน โธ่ ข้าได้ทำผิดมหันต์ไปแล้วจริงๆ เจ้าช่วยบอกทิศทางไปอาสมของเจ้าหน่อยจะได้ไหม ข้าสัญญาว่าจะดูแลพ่อแม่แทนเจ้าเอง อาสมของข้าอยู่ทางป่าฝั่งโน้น พระเจ้ากบิลยักษ์กษัตริย์แห่งกรุงพาราณสีก็ได้ตักน้ำและกลับไปยังอาสม เอ๊ะ ใครกัน ใครมาบ้านเรา สุวรรณสามลูกของเรานั้น เดินเบาเท้า วางของเบามือ ข้าคือกษัตริย์แห่งกรุงพาราณสี โอ้พระองค์ มาได้อย่างไรกัน เชิญทานผลหมากรากไม้พวกนี้ก่อนสิจ๊ะ ผลไม้พวกนี้ สุวรรณสามลูกของข้าเป็นคนไปเก็บมานะจ๊ะ ตอนนี้ได้ไปตักน้ำทางฝั่งนู่น ประเดี๋ยวก็กลับมาจ้า
เคยห่อเองเหรอ
ข้าพระเจ้าได้ฆ่าสุวรรณสามลูกของเจ้าเสียแล้ว ฮะ อะไรกัน ช่วยพาเราไปหาลูกของเราหน่อยจะได้ไหม สุวรรณสามลูกโธ่สุวรรณสามเป็นคนดี ขอให้ผลบุญใดที่สุวรรณสามได้ทำกับเรา ช่วยให้สุวรรณสามได้ฟื้นคืนชีพด้วยเถิด และด้วยความดีของสุวรรณสามก็ได้ช่วยให้สุวรรณสามฟื้นคืนชีพ ดวงตาของดาบสทั้งสองก็ได้หายกลับมาเป็นปกติ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของคนดี หากเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีหรือผู้มีพระคุณ ชีวิตของเราก็จะประสบแต่ความสำเร็จ ขอบคุณครับ
อุ้ยวันนี้ให้ดีเหรอให้